โอ้เขาต้นไหม
ฮะ
เขาวะ
กันนะพ่อใหญ่
เนี่ยน่ะ
เอาปลาเขาอีหลีพี่น้อง
น่ะ โอ้
โอ้
ตัวพ่อป่นกบไม้ตัวนี้ไหม เอาบักหือมันที่มาลวกกินกับอ่ะ มันจังเมียนั่นตัวจังโตเด็ดมาเลยเหรอครับเนี่ย
ได้ยังพ่อใหญ่
บักกอกครับบักกอกแต่ว่าเนื้อบ่ทันงามมาได้ดอก
โอ้ จำลุยไปลุยมานี่แซ่บคักเด้พ่อใหญ่
ฟงดวงออกสวยพุ่นแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
แรงพ่อใหญ่มื้อนี้
มื้อนี้มายามเงียบคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ได้บ้านนกในว่าหลายเต็มแม่นาอยู่ล่ะบินเวินวานวานจังมื้อนี้
มายามแงบคือเก่าบัด <laughs> นกกันไล่อันนั้นโอ้เพิ่นซื้อนกอันนั้นตอนนั้นมาไล่
นกอีเหลียว
อัน
นกหลายพี่น้องเอ้ยกันบ่จังซี่นี่บ่ไหวดินี่
นกออกจากเขาจ้ะ
ไปกลับไปลุ้นกันว่ามื้อนี้ผมใส่ไว้นี่ล่ะทางของลุงวัด
ตอนนั้นใส่บ่ได้มาถ่ายนำจ้าว่าน
บ่ได้มาแม่ท้องก็บ่ได้มาว่าไปฉีดยามาแล้วก็เป็นง้อยอายุนี่จักเป็นได้หรอก
<laughs> แพ้ยาค่ะไปฉีดเข็มสองแพ้ เทิงไข้เทิงปวดหัว
เบิ่งนกกาว่าคนนี้โอ้มันเฮ็ดดีตัวละนี่ไหม
ตัวละบักแพงเด้พ่อใหญ่น่ะ
มันบ่แม่นนกตัวนี้เหยี่ยวตัวนี้
เหี่ยว
โอ
มันตัว้ละ400 500เพิ่นติเพิ่นว่า
ตัวใดก็สิได้ซื้อมาแล้วนกลงหม้องนี้นี่เขานี่เกิดบ่ได้นี่
มาไล่บ่ไหวแล้วยามมื้อเช้ามาแต่ดึก
เนี่ยโอ้บ่ได้เอาล้อมาใส่เอานี่แม่
อิหยัง
ลุงว่าเพิ่น เอาบ่กอดขึ้นเลย
โอ้ บ่เอาไปลงไว้ให้เป็ด ได้
เห็นไหม เอาล้อมาแก้วสิได้แก้ว ขอเราไม่เอานี่ มันสิตายบ่นี่
ตาย
นี่ไหม
เอาขึ้นมาแล้วมันตายอยู่ จั่งมาเอาใหม่ก็ได้เอางามๆจั่งซี้เอาซา
เรามาเอาขึ้นแล้วว่ามันแน่นเลยผู้คนเอาล้อมาใส่เอา
เล้งมาใส่เอาก็ได้ เอา
เพื่อเขาเจ้าว่านละลาโอ้แน่นแนวเพิ่นเลย
โอ้หญ้าก็หลายคือกันนั่น
โอ้ย
ตาย
โอ้
<laughs>
เจ้าเพิ่นเฮ็ดหยังไว้หรอก
แล้วเอาขึ้นใส่กุแทไว้เอาโลด
นี่หลังแรกพี่น้องใส่น้ำมังกรที่ละนี่
โอ้ใส่หม้องนี้ติพ่อใหญ่
คือมิดจริงๆนี่ใส่ไว้สามหลังเลยดิ โอ้เขาต้นไหม
ฮะ
เขาวะ
กันนะพ่อใหญ่
เนี่ยน่ะ
เอาปลาเขาอีหลีพี่น้อง
น่ะเต้นเนี่ย
อันนั้นเต้นอยู่เดี๋ยว
นั่น
นั่นๆๆเต้นอยู่พี่น้อง
กินเงี้ยจนหมด
โอ้
ตัวพ่อป่นกบไม้ตัวนี้ไหม
กบไหม อันนั้นพ่อใหญ่มาเบิ่งคักๆกัน
กบไม้วะ
เห็นบ่พี่น้อง
ถอดออกก็ได้ กินเงี้ยหมดเลย
อย่าฝ่าออกเลย
เอาออกเลยมีถุงอยู่
เอาอันถุงขาดนี่มันสิบ่หมุนออก
ไม่ขาดบ้องหน่อยๆนึงหมุนออกไปได้หรอก
จักแล้ว หาหมุนออกคือปลาไหลงวดนั้น เต็มที่ไปโอ้ยปากถุงปากถุง
เอา ทางไหนลงบ่ลงดิ
บ่ออก บ่ออก
นั่น
นั่น นะพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งแล้ว
ได้ตัวหนึ่งโอ้หมานแล้วตัวหนึ่งแล้ว
เงียบหมดเลย
กินจนเงียเบิด
หลังสอง นี่จะโตวะ
เอ้ยมีแต่ปลาเข็ง
<laughs>
บ่หลังนี่บ่ถือ
บ่ถือก
โอ้บ่ได้เอาคุมาเทปลาไว้ถ้าไปใส่อีกเนาะ
บ่ตายดอก มีอีกหลังหนึ่งกัน เนื้อเขาปวดไม่แน่นพอดีที่ตรงนี้ ป่าเขาดินดีเลยจ้ะ
ปลาดินแสดงว่ากบบ่เข้าเด้อบ่
บ่มี
บ่เข้า
ไปหมดแล้วมีสามหลังนี่ละ
ไปใส่ใส่แหน่ไปไง
พูดละทางของคุณน่ะ
เป็นไงพ่อใหญ่
กูกับเขา
ถึกบ่
ถึกตัวนึงตัวน้อยๆตะปูมือละ
<laughs> กบหน่อย
ตะปู
ปู โอ้เต้นน้องจางจางเงินเด้
นั่น
โอ้ตัวซ้ำตัวเฮียนตัวน่ะ
นี่แหละ ตัวสับตัวปนตัวนี้
เอาใส่หันได้พ่อใหญ่บ่ต้องเอา
เอา หน่อยกบหน่อยได้หอดปูบ่นะ เดี๋ยวสายดีแล้วบ่ เป็นสองสามตัวบ่แต่บางตัวน้อย
โอ้เป็นไดพ่อใหญ่
นั่นตัวนึง นั่นขโมยอยู่
โอ้ จ้ะ
นี่สองตัวนึงอีกอะมันตัวน้อย
เอาคือสิเป็นแต่ตัวน้อยแท้พ่อใหญ่
ตัวลูกมัน
กันนะ
นั่น
<laughs> ตัวน้อยๆพี่น้อง
ไป
พอได้ป่นเนาะพ่อใหญ่
มันกลายพ้นแล้วนี่
ไปพี่น้องเรา
ยังไปเคยออกเบิ่งอยู่พุ่น
จ้ะ
ตัวน้อย
บัดนี้ เราเฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่มื้อนี้
มื้อนี้เขาสิป่นเด้อครับมื้อนี้
ป่นกบเนาะพ่อใหญ่
เพราะว่า หน้านี่เป็นหน้าป่นกบเด้อครับมื้อนี้ได้กบไหมวะครับ
นี่จะต้มแล้ว กบน้อยกบใหม่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่แม่นกบเลี้ยงนี่กบเลี้ยงนี่ต้องโตบักใหญ่อยู่หั่นตั่ว
อันนี้กบน้อยกบเลี้ยงกบเอ้ยอัน กบใหม่จ้ะบ่กบเลี้ยงกบใหม่นี่จ้ะ
กบมัน
กบน้อยเนาะพ่อใหญ่ส่ำนี้เนาะเพิ่นว่าป่นแซ่บเนาะ
โอ้ ก็ กำลังหลายดิหลายอยู่ดิแต่ว่าเราเอามันบ่ได้ซื้อมันต่อ มันอยู่นำป่าหญ้าป่าหยังคันฝนตกนี่ ถ้าฝนตกนี่เราสังเกตไปไต่นำกันนำถนน มันสิขึ้นมาเลยวันตัวนี้
อืม
วันนี้เราสิป่นครับนี่ ป่นเกี่ยวกับกบไม่คือกัน
กบใหม่มีแต่
มันจะมีรุ่นหัวปี
ยกขึ้นอีกได้พ่อใหญ่
รุ่นนาปัง
จ้ะ
รุ่นนาปังก็มี อันนี้มันสิเป็นกบรุ่นนาปีนี่นาปังมันสิตัวใหญ่
โอ
มันจะเป็นบาว้ เอาครับบนแล้วครับมื้อนี้มา
ป่นกบน้อยบ่ได้กินจักเที่ยเนาะพ่อใหญ่เราเนาะ
ปกติแล้วเขาเจ้า ป่นกบนี่เขาเจ้าหาดอกบึกอือมันที่มาลวกกินกับอ่ะ
อืม
มันจึงเมียนั่นตัวจึงพ่อแม่พาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตะกี้ บ้าคักรุ่นละ นี่อ่ะพี่น้อง บ่มีก้างคือปลาดอกกบบ่นี่
กระดูกมันเลยเนาะพ่อใหญ่
กระดูกเขาก็ ตำใส่แต่ว่าเขาก็บ่ได้ตำให้ลูกแผล พอดีนี่ นี่ ป่นเด้อครับมื้อนี้ป่นใส่พริกดิบ กับ หอมแดงนี่คือน้ำปลาแดกเขาลวกแล้วเด้อครับพี่น้อง เขาสิลงแล้วบาด นี่
เอาพ่อใหญ่นั่นขากบยังอีกอยู่ นั่นน่ะปลาแดก
เอา ต้มคักหลายจนว่าเปี้ยหมด นี่ครับพี่น้อง อยากได้บาด
พี่หอม
ต้มหน่อไม้เข้าไปตัวบาดนี่ คัก
เอา มีดอยู่ไสน้อบัด
ใส่มีดยากดอก ใส่เพิ่นก็บ่ใส่หลายดอกใส่พอเป็น กินเป็นหอมซื่อดอก แต่กี้พ่อแม่เพิ่นบ่มีใส่จักเทื่อดอกผักนี่ เพิ่นป่นใส่ พริกใส่เกลือมากินโลดโอ้ก็แซ่บอยู่ลูกเก้าคน10คนเขาเจ้าก็เลี้ยงจนใหญ่หมดพู้นล่ะ
ลูกเก้าคน10คนพ่อแม่เลี้ยงได้เนาะพ่อใหญ่
เลี้ยงจนว่าใหญ่หมดพู้นแหล้วบ่ว่าแต่เลี้ยงได้ล่ะ
เลี้ยงใหญ่แล้วบัดนี้พ่อแม่สองคนลูกเลี้ยงก็สิบ่ได้ว่าติเพิ่นว่า
นี่ล่ะ
มื้อนั้นไปวัดเพิ่นเทศน์ซั้นดอกว่า
เพราะว่า เพิ่นเลี้ยงตะกี้เพิ่น
มื้อเข้าพรรษา
เลี้ยงตามมีตามเกิดมี พริกมีเกลือมีปลาแดกกีฬาก็กินไปดิซุมื้อนี้โว้ยบ่กินเด้เด็กน้อยซุมื้อนี้ นี่ครับอันนี้เขาก็สิ โตเด็ดมาเลยเหรอครับนี่
ได้ยังพ่อใหญ่
บักกอกครับบักกอกแต่ว่าเนื้อบ่ทันงามมาได้ดอก บักกอกกำลังเริ่มสุกจักหน่อยเราก็จะได้กินก้อยปลาซิว
อันนั้นมันเป็นอัน แต่เก่าเราก็ยังรอเกี่ยวข้าวบัดนี้ล่ะพ่อใหญ่เราไปเก็บตอนนั้นบัดนี้
มันเป็นบางต้น ต้นจังหนึ่งมันเกิดก่อน
หน่วยนั้นสุกอยู่เดะหน่วยนี้บ่ทันสุกปานใดพ่อใหญ่
มันดอเด้ น่ะใส่ครับใส่ปน คักเลยเพิ่นนี่เนี่ยเปียกกระถิ่ม ใส่หย่ำกันเลยนี่ เนี่ยใส่เข้าไปอีกเอามันสมบูรณ์กัน
ใส่บักกอกพี่น้อง
นั่น
โอ้ จำลุยไปลุยมานี่แซ่บคักเดะพ่อใหญ่
ฟงดงออกถ้วยไปแล้ว
<laughs>
เอาส่งกันเด้อพี่น้องบัดนี้โอ้ย บักกอกนี่บ่แม่นว่าสิใส่แต่ตำหุงเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ป่นก็ได้ใส่ก้อย ปลาซิวก็ได้
โอ้ยมีก้อยกุ้งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันบ่แม่นว่าสิใส่ได้แต่ ตำหุงอย่างเดียวเด้ครับบักกอกว่านี่ มันเสียงได้ไหมกัน
ซิมพ่อใหญ่
ว่าพอดีแล้วนี่สีสันคุณเข้มเป็นนี่ แซ่บอีหลีพอดีคักเลย
โอ้ จ้าเดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้ะพี่น้อง โอ้แล้วล่ะเนาะพ่อใหญ่บัด นี่จ้ะ ป่นกบใส่บักกอกเนาะพ่อใหญ่โอ้ยแซ่บบักคักจ้ะกับเสริมหน่อไม้กับผักหลายอย่างจ้ามื้อนี้
เด้อครับพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับบัดนี้
ขายจิหลีดจิหลอ
ผักแช่ใบแช่บ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวกินน้ำแล้วก็สิไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วครับบัดนี้ อันนี้คือหน่อไม้ป่าเด้อครับ พี่น้องก็ฮู้ดีดอกว่า หน่อไม้ป่าไหนคือว่าหน่อไม้ไผ่ป่า ผมไปใส่แหยบใส่ หันมาผมก็ เลยออกมาต้มน้ำ ตะกี้เขาเจ้าบ่ได้ปลูกหรอกครับหน่อไม้กินแต่หน่อไม้หมู่นี่แหละครับนี่ ไปสับบ่น้ำฟังห้วยฟังหนอง คือว่าแม่ไปส่งเขาส่งน้ำว่าซั่นโอ้ยเต็มกระบุงกระตามา พอซุมื้อนี่ไปเบิ่งซั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าไถออกเบิดแล้วบ่มี เปลี่ยนหมด คนก็เลยได้ปลูกเขาอยู่นี่ก็เหลืออยู่ ทางหนองกูน้อยเด้อครับหม่องมีแต่ว่าหม่องอื่นก็บ่มีหรอก แต่อยู่หนองกูน้อยล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ขา จงไว้แบบธรรมชาติอยู่ คนผมบ่ค่อยจำเด้อครับผมอยากให้คุยเอาเลย
แซ่บบ่พ่อใหญ่ โอ้ยแมงวันก็หลาย ให้พ่อใหญ่ป้อมกินข้าวผู้เดียวจ้ะแม่ทองบ่สบายกินข้าวบ่ทันได้แซ่บย้านพี่น้องบ่แซ่บนำ <laughs>
อันนี้บ่แม่นแค่ทงเด้อพี่น้องแค่บ้าน นี่กินกับ
เอาอัน
ป่นกบนี่คักโพดนี่
หน่วยมันแก่ไปพ่อใหญ่ปานแค่ถง
อิหยัง
หน่วยบ่แค่ถง แก่แล้วเดะเนาะ
มันก็เป็นบางต้นละ ต้นใดมันออกก้อนหมู่นี่ มันสิแก่สิโรยไปละ
ไปปิกไปไปปิก ล้างมา
เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หมูหมาว่าแต่เห็นกันก็เฮากันอยู่สัตว์นี่ล่ะ เฮาบ่เลี้ยงบ่หยังไว้ก็ ยามหลับยามค่ำ ของคืนก็ สิมีเป็นยามเป็นหยังเฝ้าซอยแหน่ซั่นนี่ ก็ล้วนแล้วผักแล้วหญ้าเฮานั่นล่ะ น้ำหัวน้ำสวนนี่ก็ได้ ยาก็บ่ได้ฉีดดอก โอ้จังซี่ล่ะครับ บ้านเฮาก็ได้บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ได้ หาอยู่หากินก็จังซี่ล่ะ มื้อนี้ได้ป่น มื้อวานได้อ่อม ก็บ่แม่นว่า เฮาสิได้หลายซุมื้อเนาะ บางมื้อบ่ได้ก็มี แต่มื้อนี้ก็ได้ป่นอยู่ดอกโอ้แซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดตอนหลังบัดนี้ โอ้หน่อไม้นี่เผ็ดคักแล้วนี่ ท่านแม่สมหนึ่งกินบ่ได้เด้อครับกับตำหุงคนหนึ่ง ว่าหน่อไม้ป่านี่สิเผ็ด แล้วกันเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ บ่มีผู้ทอเด้หน่อไม้มื้อนี้แซ่บขนาดนี้ นี่ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มหมดเด้อครับพี่น้อง การหาอยู่หากินบ้านเฮาก็เป็นจังซี่แหละครับมื้อหนึงได้อ้อมมื้อหนึงได้ป่น มื้อนี้เฮากินป่นกินหยังไปแล้วก็แล้วไปดอกบ้านเมืองเฮาก็ได้ แต่เฮาสิมีแต่ซื้ออะไรก็ จักจะเอาเงินไสมาซื้อก็ดอกกระเดียเดะครับช่วงนี้ก็หังเป็น โรคโควิดก็หยังเฮาอยู่เฮาก็ต่างคนต่างรักษากันอยู่ซั่นนี่ล่ะ ก็มื้อนี้ก็ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับหรือว่าไปทางไหนมาทางใดก็ได้ผมก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วผมก็สิ ไปธุระของผมหรือว่าไปทำการทำงานของผมด้วยกันพู้นล่ะ คือว่าเลิกการเลิกงานมาแล้วสิไปจั่งใดต่อใดก็พี่น้องจั่งค่อยติดตามอีกต่อไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณแฟนคลับแฟนเพจทุกคนหรือว่า FC เฮาทุกคนนะครับขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าหรือว่าอาชีพหรือว่าการเศรษฐกิจหรือว่า ธุรกิจแต่ละผู้แต่ละคนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า